ว้าวทุกคนสวยมากอะ่ะ Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์ซีซั่นนี้มีคนดูน้อยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่พาก็ไม่หวั่นเนาะอยากให้คนที่ยังไม่เคยได้ได้และพี่พาก็มานั่งคิดแล้วว่าทำไมถึงเลือกคนเก่าซ้ำๆเพราะว่าคนเก่าเขียนเข้าใจใช่ไหมตอนที่อ่านมาไล่ไล่มาใจไม่ดีแล้วอะเพราะว่าคนใหม่ๆอ่ะบางทีแบบเขียนน้อยแบบว่าพี่พาคะหนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะใส่กาวสองช้อนใส่ ใส่สีใส่น้ำยาเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ คิว แอนด์ เอ อะไรก็ไม่มีอะไรประมาณเนี้ยใจหวั่นมากเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วฉันจะมีสไลม์ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันจะพูดว่าเห็นตามสมควรแล้วกันนะแต่พยายามจะเลือกคนใหม่ให้ได้มากที่สุดคนเก่าก็แชร์ได้แต่ว่าสูตรของคนเก่าเขาจะมีความ create มากแล้วเขาก็จะรู้ว่าอ่าแบ่งท่อนให้พี่พาแบบชัดเจนอยากให้คนใหม่ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะอ่ามาดูอย่างน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้ก็เพิ่งแชร์มาใหม่แล้วก็อาจจะเขียนแบบ อ่าผิดผิดถูกถูกแต่ว่าเจ๊ก็เลือกนะถ้าแบบทุกอย่างมันมัน work อะนึกออกไหมถ้าทุกอย่าง work หมายความว่ามีมีอุปกรณ์มีวิธีทำมี คิว แอนด์ เอ มีลูกเล่นลูกชนอะไรในนั้นได้ขอให้แบ่งเป็นสาม work ประมาณนี้เนาะโอเคค่ะถ้ายังไงเราไปดูกันเลยค่ะวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะแชร์มา หกเจ็ด คลิปแล้วพี่ปาเลือกแน่ <laughs> ปารออ่านแบบหุ่นยนต์นะคะพี่ปาสวัสดีค่ะพี่พาพอไหมเขาเขาพูดไงหุ่นยนต์วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะดิฉันชื่อน้ำพุ แบบไม่เสียงก็ได้แต่หัวทำไมต้องไปด้วยนึกออก ชื่อสูตรแสแหลมฟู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  <laughs> ได้ ใครเห็นไหมเมื่อกี้ใครเห็นไหม ฟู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 อ่ะมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะพี่ผาคือพี่ผาต้องต้องหุ่นยนต์ทั้งทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่นะพอแล้วมั้งแค่นี้พอมั้งแค่นี้ก็จะหานะหาไปไหมช่องช่องหาหรือช่องแชร์สู่สลามเอาให้ชัวร์เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ กาวน้ำขุ่นค่ะสีตามใจชอบพี่ปาเลยพี่พาใช้ผงทองแดงค่ะวันนี้แบบให้อลังการไปเลยนะคะฮิเลอิค่ะหมูจัดแต่งทรงผมค่ะโฟมโกนหนวดค่ะแชมพูอะไรก็ได้ค่ะพี่พาใช้เคลียร์เนาะ ครีมอาบน้ำอะไรก็ได้พี่พาใช้ลักค่ะน้ำเปล่าที่สุดแสนจะล้นค่ะ <laughs> ขำที่น้ำเปล่าหกกระจาย <laughs> น้ำยาทำสไลม์ค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าไงเราไปลงมือทำกันเลยมาค่ะพี่พาชอบขั้นตอนนี้ที่สุดเลยเนาะใส่แชมพูนะคะสองช้อนชาค่ะ ใส่ครีมอาบน้ำสามช้อนชาค่ะ
โอ้จะบีบไม่ออกหนึ่ง สอง สามค่ะ
ใส่น้ำเปล่าสองถ้วยตวงเลยนะคะ
หนึ่ง
จากนั้นนะคะคนเขาจนขึ้นฟองเต็มชามนี้เลยนะ โอเคค่ะทุกคนได้ที่แล้วนะคะจะบอกว่าคือฟูเยอะมากแล้วก็เป็นเนื้อวิปครีมเลยค่ะทุกคนเต็มถ้วยสุดๆเลยนะคะน้องบอกให้ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะใส่กาวน้ำขุ่นลงไป สี่ช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ
โอ้ ว้าวทุกคนสวยมากอะ่ะ คือได้ใหญ่มากอะ่ะต้องอย่างนี้ดิ คือใช้อุปกรณ์ไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ยคือตีให้เขาขึ้นฟูเฉยๆเลยอะ่ะ ทุกคนว่าจะเป็นสลามปะใส่น้ำเยอะมากนะ มาลองดูกันสักตั้งต่อไปนะใส่อะไรอีก ใส่คิริอิห้าปั๊มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นลูกกันเล็กไปเลยเห็นไหม เจอโฟมแบบใหญ่ยักษ์เข้ามานะคะใส่หมูจะแต่งทรงผมกี่ปื๊ดคะ ห้าปื๊ดเหมือนกันค่ะ นี่ซื้อมาใหม่เลยนะเอายังไม่ได้แกะเลยเนี่ย เพิ่งไปซื้อมาแพงเหมือนกันนะเก้าสิบเก้าบาท ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้ามูดเขาจะมีความแบบบวมน้ำอย่างเงี้ยป้าพาก็ชอบอยู่นะแต่ว่าหมดไม่ได้ซื้อเลยอะเนี่ยเพิ่งซื้อแล้วเขาก็จะมีความแข็งด้วยนะทุกคน โอเค คนเลยจะใส่ผงทองแดงลงไปค่ะทุกคน นี่มีไม่เยอะนะใส่แค่นี้พอ และสุดท้ายและไม่ท้ายสุดค่ะเราจะใส่โฟมโกนหนวดลงไปสิบปื๊ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ฟูไปไหนคะฟูมาบ้านป่าประพานนี่แหละจ้าจัดไปจ้ะ เรามาดูนะว่าสีจะเป็นน้ำหมักยายขนาดไหน โอ้ มันไม่สวยอะ ทุกคนมันไม่สวยพี่พาขอโทษเอาอย่างนี้ละกันพี่พาจะแก้โดยการใส่สี ใส่ได้แค่สองสีอะไม่สีแดงก็สีส้มสีแดงแล้วกันมาแดงสลัดแจกวาวสีแดงลงไปนะคะปื๊ดปื๊ดโอ้จะแดงไหมไหมแดงได้หรือเปล่าจะแดงได้ไหมแดงได้หรือเปล่าโหปัวเปลืองมากเลยอะผงมุกเมื่อกี้กระปุกละหลายร้อยเลยนะนะ โอ้ ใส่สีแดงแล้วก็จบ <laughs> เป็นไอศครีมเลยค่ะไอศครีม โอเคค่ะแค่นี้เองนะคะเราก็ใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไปโลด โว้ตื่นเต้นมากๆค่ะไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นสลามหมดก้อนนี้นี่คืออรังมากนะคะทุกคนอรังสุดๆโอ้โห คือมันใหญ่มากอะตั้งแต่แชร์สูตรสลามมาอันนี้คือใหญ่มากๆแล้วอ่ะใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะดู ทุกคน ใหญ่มากอะเสียดายอะถ้าต้องทิ้งเสียดายมากเลยนะเนี่ยสลามสิบสูตรอะคือชามนี้แหละทุกคนดูดิ โอ้โห ถือว่าเปิดศักราชได้ดีนะคะสำหรับการเลือกคนใหม่ค่ะ ขอให้เขียนครบๆนะ เขียนผิดๆถูกๆพี่พาจะเดาเอานะคะ จะเดาเอาค่ะทุกคน โห เหมือนใสไหมเลยอะยังไม่สับตัวเป็นก้อนนะ ต้องเอามือลงไปคนค่ะ ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะ วิจารณญาณ อะไรนะพูดอีกทีสิ จักรยานในการรับชมค่ะ ว้าย อยากจับมาดิทุกคนอยากจับใช่ไหมมาจับแทนให้แล้ว ไหนดู ความนุ่มนั้นอ่ะดูติดมือไหมก็ติดนะ ก็ติดอยู่นะ แต่กลัวไหมล่ะ ก็ไม่กลัวปะ ก็ไม่กลัวปะ มากันเลย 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 ถ้าได้ทุกคนก็อยากจะบอกเนาะว่าสรุปแล้วว่าสลามไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ พี่พาก็ทิ้งเอาไว้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แล้วใส่กาวลงไปอีกดู มือที่เลอะนะ แล้วก็ใส่บอแลกลงไปอีกค่ะ ตรงนี้ที่เลอะเอา เลอะเลอะเลอะอุ้ยจะได้เป็นไหมเนี่ย ใส่บอแลกลงไปอีกแล้วกัน คืออันนี้ทิ้งเอาไว้เลยนะ แล้วก็เยอะมากอะ่ะ แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ กาวน้อยไป หรือว่าบอแลกน้อยไป ก็พยายามใส่เพิ่มให้แล้วนะ ก็สรุปแล้วอ่ะไม่เป็นก้อนค่ะ ไม่จับตัวเป็นก้อน พี่พาคิดว่าน้ำเยอะไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลน้องอาจจะบอกว่าถ้วยตวงมันก็มีหลายขนาดเนาะ ถ้าบอกว่าหนึ่งถ้วยตวงเลยมันก็คือแปดออนนะคะ ก็เนี่ยนะคะ <laughs> แต่ว่ากำแล้วมันมากเลยค่ะกำแล้วมันมันนะ ดูข้างในมันเหมือนแบบว่า อ่า ข้างในมีฟอง ข้างในมีฟองเยอะแยะมากมายค่ะข้างใน ดูสิ แล้วมันก็ติดมือด้วยนะทุกคน ไม่สามารถทำได้พี่พาทำอยู่นานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะ ทำนานมากๆ ใส่กาวจนหมดขวดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่บอแลกลงไปแบบเกือบครึ่งขวดน้ำเลยอะก็ไม่เป็นใต้ล่างยังเป็นบอแลกอยู่เลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน พี่พาก็ให้คะแนนน้องนะคะ แปดคะแนนค่ะ เยอะจริงนะคะ แต่ว่าเยอะเกินไปค่ะทุกคน เยอะเกินไปจนไม่สามารถจับตัวเป็นก้อนได้นะคะ เสียดายมากเลยจริงๆ ถ้าใส่กาวลงไปอีกสักหนึ่งขวดก็น่าจะเป็นแล้วนะคะ แต่ว่าพี่พาใส่กาวค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆแล้วค่ะ เยอะมากๆ ไม่กล้าใส่เข้าไปอีกนะคะ โอเค เรามาดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะ วันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า เสียใจอะทุกคนใส่กาวไปเยอะมากอะ <laughs> ไม่เป็นอะโอเค เรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะ พี่พาจะขายเซตทำสกุชชี่ไหมคะ โอเค เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย เซตทำสกุชชี่พี่พาเลิกขายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากน้ำยา A กับน้ำยา B อะค่ะ น้ำยา A จะเป็นสีขาวใช่ไหม น้ำยา B จะเป็นสีแบบใสๆแบบออกขุ่นๆหน่อยๆอะเวลาเขาเอามาผสมกันแล้วอะเขาก็จะเป็นสกุชชี่และบวมขึ้นมาค่ะทุกคนมันใช้ความแบบผสมกันแล้วมีความร้อนอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วทีเนี้ยอากาศเมืองไทยอะร้อนเรารับมาจากเมืองนอกใช่ไหม อากาศเมืองไทยร้อนต่อให้อยู่แอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเย็นได้หรือไปแช่ตู้เย็นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอะ อากาศร้อนน้ำยาบีอะค่ะบวมออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะบรรจุสมมติบรรจุไปแล้วบวมปิ้นออกมาจากบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยพี่พาก็เลยไม่ได้ขายแล้วสรุปแล้วเลิกขายนะคะชุดทำสกูชี่อยากบอกมากเลยนะบางคนแบบทำไมอะคะทำไมไม่ขายแล้วแบบ น้ำยาเสียเอางี้ซื้อมาแล้วเสียหายหลายหมื่นมากๆเลยค่ะก็เลยต้องเลิกขายนะคะ โอเคขอบคุณสำหรับคำถามค่ะคำถามที่สองพี่พาคิดว่าจะขายพวกอาหารปลอมไหมคะไม่ได้คิดเลยอะแต่ว่าชอบทำมากเลยนะอ่าพูดถึงอาหารปลอมก็ถึงอยากจะไปทำวุ้นไงวุ้นเหมือนแบบหมูกระทะวุ้นอย่างเงี้ยนะมันเลิศมากแกฉันก็อยากทำแต่ว่าต้องไปเสียค่าเรียนไงก็ยังไม่มีเวลาไปเรียนเนาะถ้าทำแล้วสนับสนุนด้วยนะโอเคคำถามสุดท้ายนะพี่พาใช้ไมค์อะไรในการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ คะคนดันตะลักสุดนี้ตั้งใจคิดมากๆนะคะโอเคเดี๋ยวเอาให้ดูไมค์นี่นะคะนี่คือไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะซื้อมาไม่แพงนะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะแต่ว่าอุปกรณ์ที่ต่ออันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะต่อจาก iPhone เนาะมันก็จะแพงเนาะแล้วก็จะมีขาตั้งอะไรอีกนะคะเนี่ยค่ะใช้ไมค์ตัวเล็กๆแค่นี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ร่วงบ่อยเพราะว่าแมวเล่นก็ค่อนข้างที่จะเสียก็เลยไม่ค่อยได้อัด เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะที่ดูกันจนจบคลิปเนาะแล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรดีๆเด็ดๆอย่างนี้มาฝากอีกแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ